เกะกะเถอะเนาะหมานี่โอ้ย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 เบรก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 
ว่าไม่ยังไม่ยัง
ว่าไง
เออ
ถามแน่
ถามหยัง
อยู่ไสบ้านหมอดู
บ้านหมอ
จ้าหมอดู
หมอดู หมอดูคือสิแม่นเฮียนหลังนี่ละ
บ้านหลังนี่บ่
นี่เฮียนหลังนี่เด้อ
จ้าจ้าจ้าขอบคุณหลายๆคุณพ่อลุง
เขาดูแม่นแม่นดอก
ใส่หน้ามองหมวกใบหมวกกันนอก
เออสิหาไปให้อีแม่อยู่ตัว
โอ้โหกูว่ามันกู18มงกุฎมันเพิ่นแฮงหลายกว่ากูตัวนี้
เอ้ย มันหยังเนาะ ผู้ใดอ่ะอีผาติ
ยายสวย
ฮะ
ยายสวย
สวย
จ้า
สวยหรือสวยก่อน
สวย
เอา เอาขามานำกับนั่งคนตัว เอาขามานำกับยืนแล้วแล้วก็สิว่าไปละ นั่งตัว
นั่งแล้ว
มีทะลุอีหยังล่ะ
โอ้ย
ธุระธุระ
ดวงมันบ่ดีช่วงนี้
ช่วงเป็นหยัง เบิ่งกันนะ โอ้ เจ้านี่บ่คือ บ่ธรรมดาเจ้านี่เป็นคนเสียคนไวตัวนี้ยายนี่ เป็นคนเสียคนเร็วขนาดนี้เจ้า
ข่อยบ่เสียไผ
คำว่าเสียไผล่องกำมือมันก็ดู นั่นเห็นบ่ เจ้านี่เสียคนเร็วอีหลีนี่แม่ เป็นจังไดบัดนี้ชีวิตเจ้าเดี๋ยวนี้
มันบ่แจ้งมันบ่สว่างไปทางใดมันก็มืดก็มัว
เอาเจ้ามาถือทางแล้วเนี่ยเอาแนวข่อยสิให้เด้อเอาเจ้าสิได้แกล้งได้สว่าง ไปใส่มาใส่ที่คลองแล้วบัดนี้
กูก็สิได้แจ้งได้สว่างเมื่อก็เด้อคุณหมอเด้อ
เอาไปไปไปโชคดีมีเงินใส่ โชคที่ได้หาเอาเองโชคนักเลงว่างติดคุกโชคทุกข์บ่ต้องเฮ็ดหยัง
อ้าว หมวกกูเป็นจังใดคือเป็นจังซี่บาด คือไง มันแม่นอยู่บ่นี่ มันแม่นบ่แต่กี่คือไงก็เก่า โอ้ โอ้ ดีคือกันล่ะกูสิบ่ได้หนัก หนักมาโดนแล้ว
อาจารย์ให้ถามแน่ หมอดูที่คิ้วๆแม่นๆเฮือนเขาเจ้าอยู่ทางไหนบอกข่อยได้ยาย
เดี๋ยว
ฮะ
หมวกกูเด้อนั่น
ใส่หมวกเจ้า
หมวกกูอยู่นะมึงนั่นหมวกกู
เอ้า หมวกเจ้าคือสิมาอยู่ในหัวข่อย
หมวกกู
เอาสิบ่ต้องไปว่าอย่างอื่นดอกบอกข่อยซะก่อนว่า เฮือนหมอน่ะไปทางไหน
มึงเอาหมวกมากูซะก่อนกูจังสิบอก
โอ้ยายนี่ก็ได้ เอา หมวกเจ้าหรอกเขาว่ามันเท่ดีเขาได้ยืมมาใส่ซื่อๆมีปัญหาบ่
บ่
เออบอกเอาหมวกเขาขึ้นมา เออหมวกหากินคอยเลยนี่
มึงเอาไป
เออ
อันนี้ของกูนี่
โอ้บาปบ่แพ้บุญน้องกูก็ได้เนาะเออ เอาไปเออยัดใส่ให้เนี่ย โอ้ยไปดิ มาเอาขึ้นจนได้
กูว่าอยู่หมวกกู มึงบ่อยากอายบ้านอยากอายเมืองเนาะมึงหาลักหมวกหา เอาเปลี่ยนหมวกเอ้ยบักกอซอ
อ้าว นี่ตัวนี่โอ้ เพื่อนหมออย่างคือว่าหมอโด่งหมอดังมันอยู่กับตอบ ซอกกับปั้นหมานี่เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมาเอ้ย บักไดล่ะเฮาอยู่หั่น
เอาจะได้คนนี่ไหม
เออเอา
มันนักเด้งเสร็จแล้วหมอ
เว้ามา
เอ้า
นี่ยัง
หมอที่นี่
เออหมอละ
ที่เขาเจ้าว่า คุ้มใต้กะซาว่า
เออ
ดูแม่นๆ
เออ
ทางจังหวัดอื่นทางร้อยเอ็ดสารคามขอนแก่นกะซาว่า
เออ
ดูคิ้วคิ้ว
อืม
เบิ่งให้ผู้ใดถือเบิด แม่นเจ้านี่บ่
เอ
เอาสิ
อนี่ละนี่ละเดี๋ยว
ฮะ เฮ็ดหยังนี่
เนี่ย คือบ่ถอดหมวก
เอ้าเจ้าคือหมู่
เอ้ามันดังปกปกปกนี่ไหม
โอ
เอ้อถอดได้ไหมเนาะเอ
เอา เออ
อถอดทั้งสั้นเออถอดไว้ได้ไหม เออถอดมาที่ดังที่ดักกันถอดแล้ว
เจ้าเห็นจังซี่เจ้าฮู้บ่
เป็นยัง
เจ็บ
เออมันก็เจ็บละ ผู้ใดมาหาเฮานี่ทุกคนนี่ก้มหัวให้เฮาบัดละ
เอ้าเจ้าคือบอกว่าซั่น
เอาตะกี้เฮาเป็นช่างตัดผมมาเนาะเฮาเคยเป็นช่างตัดผมมา
โอ้ยเพ่งเลี่ยงสายตาใส่หัวเขาหลาย
เออ
กำก็เลยสนองเลยบ่เห็นหง
ไม่อย่าว่ากันเอามีหยังบอกมา
เอ้าจังซี่มื้อวันที่16
เออมื้ออื่น16ดิ
มื้อนี้มันจะต้องวันที่เท่าไหร่
มื้อนี้มันก็ต้องเป็นวันที่15
นั่นโอ้ข่อยมาบ่ถึงหม่องตัวนี้ โอ้เจ้านี่คิวอีดีว่ะ มื้ออื่น 16มื้อ
เออ
16นี่วันหยังหนู
16นี่ต้องเป็นวันคู่โอ้ยวันหวย
เออนั่นล่ะคันเจ้าคิวเจ้าแม่นอีหลีมื้ออื่นข่อยสิถือเลขบ่ คันเจ้าไทยข่อยบ่ได้
มื้อนี่ติ
เจ้าเศร้าเป็นหมอ นับจากวันนี้เป็นต้นไป
เอาเดี๋ยวนี้เอาสิเอาแบบ เกิดตัวเกิดปีหยังวันหยังเดือนหยังแค่นั้นล่ะก็พอแล้วรู้จักแล้วปีเดือนวันเกิด
ฮะ ปีหมาอีดำข่อยออกลูก
ไม้ดำออกลูก
เออ
เขาปลูก บ่ฝังฝัก หนักหนาสิพ่อ ลูกส่วงเข่าลาบมี ล่าสีจับห้วย เอา
เป็นจังได
ไข่แน่แล้วล่ะไข่แน่แล้วช่วงไม้ดำบอกลูกแล้วเดือน6ละเดือนหยัง
เดือนหยังวะติ
เออว่าเดือนหยัง
เดือน14
เดือน14เว้ยมันมีดอกเดือน14เว้ย
เอาข้อยเกิด เดี๋ยวข้อยเกิด
ห้วย
เอาสิ
เอา
บอกมาเลยว่า ข้อยสิถือเลขหรือบ่ถือเลข
บ่ถือก็จังเบิ่งเด้อเดี๋ยวเด้อถ่ายจะข้าวกันเด้อล่ะเด้อ
ยังอีก
โอ้ยมีแนวถ่ายอยู่หั่นได้ไหม นี่
นั่นหยัง
อัน ขันดอกไม้
ขันดอกไม้โอ้ยมันจะไม่ยากภาษาดอกไม้เอาใส่ก็ได้ตัวนี้
เอา บ่ยากบ่ยากเอาซั่นล่ะดีแล้วบาทนี้นี่เดี๋ยวเด้อ4บวก4เป็น8
นั่น
8บวก8เป็น16ตกดีราศีจับนับเงินทอง การันตีได้เลยว่าโตนี่ถูกแท้แน่นอน
เจ้าออกจากนี้เป็นต้นไปเจ้าเศร้าเป็นหมอซะเด้อ พ่อใหญ่ เจ้าขี้ตัวขี้ต้ม นี่แสดงว่าต้มข่อยมือข่อยจะเอาตำรวจมาเพราะว่าข่อยบ่เคยซื้อเลขจักเทื่อ ข่อยบ่ซื้อเลขเจ้าบ่ถือ
เอาคือวางซั่น โอ้ยบักอันนี้แหม่ กูบอกว่ามึงสิถูกเลข
ข่อยบ่เคยซื้อเลขจักเทื่อ
โอ้ย กู พ่อจะสมบ่น้อยก็อย่าเมาเถอะเนาะบาดนี้เนาะ
หมอเดาหมอเดาพี่น้องหมอเดา
เว้ยเนาะ กูบอกถูกอยู่นี่ล่ะมึงน่ะว่ากูเดา หายามลูกยามเมียตามเดิมเอาเงินไปส่งลูก
สวัสดีครับ เสี่ยอ้วนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ว่าครับขอเชิญตัวไปโรงพักนะครับ
อันเชิญไปขอหายังครับ
เชิญคือว่าเขามาแจ้งความไว้ว่าเจ้านี่เป็นต้มตุ๋น18มงกุฎหลอกลวงเขาเอาเงินเขาหลายเที่ยละเจ้า
เอา ต้มถุนผู้ใดครับ
ต้มตุ๋นเขามาหมาดๆเขาไปแจ้งความไว้ที่โรงพักเนี่ยผมตามมาเนี่ยผมมานำหอดพ่อพอดีเนี่ย
เดี๋ยวครับคนเฮาเนี่ยก่อนสิปรับปรามผู้ใดก็แล้วแต่ครับกฎหมายต้องมีหลักฐานบ่ครับเดี๋ยวนี้อย่ามาบอกกับผมนี่ผมไม่สนใจหรอก
ครับ ผมมีหลักฐานครับไปคุยกันที่โรงพักเลยครับผมมีหลักฐานเลยครับ
บ่ อย่ามาบอกครับ
นี่แหละค่ะคุณตำรวจ
นี่ ใจช่วยนี่ หลักฐาน
มันต้มเงินบักเอิงยืนมันต้มเงินยาย
นั่น เป็นไง
มันเอาไป5,000พุ่น
คนเอา5,000เลย
หลอดไฟกับหลอดไฟขาดให้ยายนั่น
นั่น คุณสิว่าจังไดครับคุณอ้วน ไปโรงพัก มีข้อแก้ตัววะ
บ่ครับ
บอกก็ไปโรงพักไป
ครับเดี๋ยว
รถนี่ก็ต้มเขามาอันวะนี่ ฮะ ผมเป็นรถคุณวะนี่คุณต้มเขามาตัวนี้ไป โอ้ แอบบ่ดีดิหากินน้ำจังซี่ดิ ไป ข้อตอกชกมก
มึงต้มมึงตัวกูสมน้ำหนามึงหลอดไฟมึงเอาหลอดไฟขาดให้กูซ้ำบ่น้ำฟิวไฟเงื่อนขาดเงื่อนกูก็ขาดอีก ไปมึงไปมึงไปบักเอื้องยืน